สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของช่องแก่นความคิด ของเราวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ ในเรื่องของการที่เราอยากที่จะมีความมั่งคั่ง และความสุขไปพร้อมๆกันครับ หลายคนบนโลกใบนี้ต่างเฝ้าตามหาคำตอบของคำถามที่ว่าทำอย่างไรเราถึงจะมั่งคั่ง และมีความสุขได้ตลอดไป มันเป็นเหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนปรารถนา แต่บ่อยครั้งที่เราพบว่า ยิ่งไล่ตามหาความมั่งคั่งมากเท่าไหร่ ความสุขกลับยิ่งห่างไกลออกไป หรือบางครั้งเมื่อเรามีความสุข แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตยังขาดความมั่นคงทางการเงิน วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนสำคัญจากชายผู้เป็นตำนานด้านการพัฒนาตนเอง จิมโรน ซึ่งได้มอบบทเรียนที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังเอาไว้ว่า หากคุณต้องการจะมั่งคั่ง และมีความสุขไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ เพียงแค่เรียนรู้บทเรียนบทเดียวนี้ให้ขึ้นใจ บทเรียนที่ว่านั้นคือ จงเรียนรู้ที่จะทำงานกับตัวเอง ให้หนักกว่าที่คุณทำงานประจำของคุณเสียอีก ประโยคนี้อาจฟังดูแปลกในตอนแรก เราถูกสอนมาตลอดว่าให้ขยันทำงาน ทำงานหนักๆ เพื่อที่จะได้เงินเดือนสูงๆ มีตำแหน่งที่ดี แต่จิมโรนกลับบอกให้เราหันเหความพยายามนั้นกลับมาที่ตัวเอง ทำไมกัน เพราะจากประสบการณ์ของเขาที่สั่งสมมาทั้งชีวิต เขาค้นพบความจริงข้อหนึ่งที่ว่า รายได้ของคนเรานั้น แทบจะไม่เคยเติบโตเกินกว่าระดับการพัฒนาตนเองของเราเลย ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ชีวิตของคนเราเปรียบเสมือนหนังยางเส้นหนึ่ง ปกติแล้วระดับการพัฒนาตนเองของเรากับระดับรายได้ของเรา มันจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่ในบางครั้งโชคก็เข้าข้างเรา เราอาจจะได้โบนัสก้อนโต ถูกลอตเตอรี่ หรือได้รับโอกาสทางธุรกิจที่ทำให้รายได้ของเราพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หนังยางเส้นนั้นถูกดึงให้ตึงออกไป แต่หากตัวเราเองซึ่งก็คือจุดที่ยึดหนังยางไว้อีกข้างหนึ่ง ยังคงอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขยับตาม ไม่ได้เติบโตขึ้น ไม่ได้พัฒนาความรู้ความสามารถในการจัดการเงิน หรือโอกาสนั้นๆ สุดท้ายแล้ว หนังยางเส้นนั้นก็จะดีดกลับมาสู่จุดเดิมอย่างรุนแรง รายได้ที่เคยพุ่งสูงก็จะค่อยๆ ลดลงกลับมาอยู่ในระดับที่เราคุ้นเคย มันเป็นนกลไกที่น่าประหลาดของชีวิต เขาเล่าเรื่องเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนว่า หากมีใครสักคนยื่นเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ให้คุณ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรทำคือ จงรีบพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นเศรษฐีให้เร็วที่สุด ไม่ใช่แค่มีเงินล้าน แต่ต้องมีทัศนคติ มีความรู้ มีวินัย และมีปัญญาแบบเศรษฐี เพื่อที่คุณจะสามารถรักษาสมบัติก้อนนั้นไว้ได้ เพราะถ้าไม่เช่นนั้น ไม่ช้าก็เร็ว เงินก้อนนั้นก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตคุณ มันเหมือนกับคำกล่าวที่ว่า หากเราเอาเงินทั้งหมดในโลกมากองรวมกัน แล้วแบ่งให้ทุกคนเท่าๆกัน ในเวลาไม่นาน เงินทั้งหมดก็จะกลับไปอยู่ในกระเป๋าของคนกลุ่มเดิมอยู่ดี เพราะคนที่ไม่เคยเรียนรู้ที่จะเป็น ไม่คู่ควรที่จะได้รับ นี่คือหัวใจสำคัญครับ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เราต้องวิ่งไล่ตาม แต่มันคือสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาหาตัวเอง ด้วยการเปลี่ยนตัวเราให้กลายเป็นคนแบบที่ความสำเร็จอยากจะเข้ามาหา ดังนั้นแทนที่จะวิ่งไล่ตามมัน ให้เราหันกลับมาทำงานกับการพัฒนาตนเอง เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราได้มา แต่อยู่ในสิ่งที่เราได้เป็น ความสุขมันถูกบรรจุอยู่ในตัวตนที่เราสร้างขึ้น จากการเติบโตของเราเอง และเมื่อคุณตื่นเต้นและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว จิมโรนได้ให้บันไดสามขั้นง่ายๆ ที่จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนี้ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ทั้งชีวิต บุคลิกภาพ วิถีชีวิต และทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเลยทีเดียว บันไดขั้นที่หนึ่งคือ จงค้นหาว่าสิ่งต่างๆทำงานอย่างไร Find out how things work การจะเปลี่ยนชีวิตได้นั้น คุณต้องการไอเดียครับ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ไอเดียดีๆ จะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ จิมโรนเล่าถึงประสบการณ์ส่วนตัวของเขากับมิสเตอร์โชฟผู้เป็น mentor ของเขา ตอนนั้นจิมยังหนุ่มและไม่มีเงิน เขามักจะบอกกับมิสเตอร์โชฟว่า ผมไม่มีเงิน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของชีวิตเขา แต่ mentor ของเขากลับตอบว่า นั่นไม่ใช่ปัญหา จิมเองก็งง เพราะเขาทั้งคิดและเชื่อมาตลอดว่า การไม่มีเงินคือปัญหาที่แท้จริง แต่มิสเตอร์โชฟได้เปิดโลกทัศน์ให้เขาใหม่โดยกล่าวว่า ไม่เลย ปัญหาที่แท้จริง คือการขาดไอเดียที่จะสร้างเงิน และสร้างความมั่งคั่งต่างหาก มันไม่ใช่การขาดเงิน แต่การขาดไอเดีย พอได้ยินแบบนั้น จิมก็เหมือนตื่นขึ้นมาจากการหลับใหล เขาเข้าใจในทันทีว่า ที่ผ่านมาเขามัวแต่โฟกัสผิดจุด เขามัวแต่กังวลเรื่องผลลัพธ์ การไม่มีเงิน โดยไม่เคยย้อนกลับไปดูที่ต้นเหตุ การไม่มีไอเดีย ดังนั้นหากคุณต้องการจะประสบความสำเร็จ คุณต้องศึกษาเรื่องความสำเร็จ หากคุณต้องการจะมีความสุข คุณต้องศึกษาเรื่องความสุข และหากคุณต้องการจะมั่งคั่ง คุณก็ต้องศึกษาเรื่องความมั่งคั่ง อย่าปล่อยให้ชีวิตเป็นเรื่องของโชคชะตา อย่าใช้ชีวิตแบบยกมือไหว้แล้วภาวนาขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี แต่จงทำให้มันเป็นการศึกษาที่จริงจัง คุณต้องศึกษาทุกสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม จิตวิญญาณ และชีวิตส่วนตัว แล้วเราจะหาไอเดียเหล่านี้มาจากไหน จิมโรนให้ สาม วิธีการง่ายๆ ในการค้นหาครับ หนึ่ง คือ การอ่าน read เขากล่าวว่า คนประสบความสำเร็จทุกคนที่เขารู้จัก ล้วนเป็นนักอ่านที่ดี ความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้พวกเขาอ่าน พวกเขาต้องรู้ เขาจึงอ่าน อ่านและอ่าน การศึกษาในระบบอาจให้แค่ผลลัพธ์พื้นฐาน แต่การศึกษาด้วยตนเองคือสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล คุณไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือทั้งคืน แค่เริ่มต้นวันละ สามสิบ นาที อ่านสิ่งที่สร้างสรรค์ ท้าทาย สร้างแรงบันดาลใจ และให้ความรู้ หนังสือเล่มเดียวอาจช่วยประหยัดเวลาในชีวิตคุณไปได้ถึง ห้า ปี เพราะมันคือการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น ที่เขาใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตกผลึกมันออกมาให้คุณแล้ว มีหนังสือสอนทุกอย่าง ตั้งแต่วิธีการเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น มีพลังในการตัดสินใจมากขึ้น เป็นนักพูด เป็นผู้นำ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาบุคลิกภาพ คนที่ประสบความสำเร็จนับร้อยนับพัน ได้เขียนเรื่องราวของเขาลงในหนังสือ บอกเล่าว่าพวกเขาทำมันได้อย่างไร แต่น่าแปลกที่คนส่วนใหญ่กลับไม่ยอมอ่าน สอง คือ การฟัง listen พาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วตั้งใจฟัง ไม่ใช่แค่ฟังว่าเขาพูดอะไร แต่ฟังว่าเขาพูดมันอย่างไร แต่ในขณะเดียวกัน เราก็สามารถเรียนรู้จากคนที่ไม่ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน จงจดบันทึกจากทั้งสองด้าน ทั้งด้านบวกและด้านลบ ค้นหาว่าคนจนอ่านอะไร แล้วอย่าไปอ่านมัน นั่นก็เป็นข้อมูลที่ดีเช่นกัน จิมโรนเล่าเรื่องติดตลกว่า คนจนควรจะชวนคนรวยไปทานข้าวเย็นแล้วตั้งใจฟัง แต่ในความเป็นจริง คนจนมักจะไม่ทำแบบนั้น พวกเขาคิดว่า เขาเป็นคนรวยก็ให้เขาจ่ายค่าข้าวเองสิ พวกเขามองข้ามโอกาสที่จะได้เรียนรู้ไอเดียราคาแพง เพียงเพราะไม่อยากลงทุนเล็กๆ น้อยๆ เพื่อซื้ออาหารมื้อหนึ่งให้กับคนที่จะมามอบปัญญาให้เขา ดังนั้นจงเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาด ลงทุนเวลาเล็กน้อย เพื่อเข้าถึงภูมิปัญญาของคนที่ไปถึงจุดที่คุณอยากจะไป และ สาม คือ การสังเกต observe คุณสามารถเก็บเกี่ยวไอเดียได้มากมาย เพียงแค่เฝ้าดู เพราะความสำเร็จนั้นทิ้งร่องรอยไว้เสมอ Success leaves clues จงดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จจับมืออย่างไร พวกเขาตอบสนองอย่างไร พวกเขาเดินอย่างไร บางคนอาจจะบอกว่าการเลียนแบบท่าเดินมันดูไร้สาระ แต่ถ้าท่าเดินนั้นมันนำมาซึ่งรายได้เดือนละหลายแสนล่ะ มันก็คุ้มค่าที่จะลองไม่ใช่หรือ ประเด็นก็คือ จงเป็นนักสังเกตการณ์ที่ดี สังเกตทุกอย่างที่คนประสบความสำเร็จทำ เขาบอกว่าการมองเห็นมีสองระดับ คือการมองเห็นด้วยตา sight ซึ่งทำให้เราเห็นสิ่งของต่างๆ และการมองเห็นด้วยปัญญา insight ซึ่งทำให้เราเห็นคำตอบ จงใช้ทางสายตาและสมองของคุณทำงาน ใส่ใจในรายละเอียด อย่าพลาดอะไรไปเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จงอยู่ที่นั่นอย่างแท้จริง เมื่อคุณผ่านบันไดขั้นที่หนึ่งคือการค้นหาไอเดียแล้ว บันไดขั้นที่สองคือลงมือทำ go to work นี่คือจุดที่สำคัญที่สุด ถ้ามีอะไรสักอย่างที่ควรจะตื่นเต้น ก็คือเรื่องนี้แหละครับ จงตื่นเต้นกับความสามารถของคุณ ที่จะบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ อะไรคือสิ่งที่คุณสามารถบังคับตัวเองให้เริ่มทำในวันพรุ่งนี้ เพื่อเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ไม่มีใครบอกได้เลยครับ เพราะมันมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด และนั่นคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด กุญแจสำคัญของวินัย คือการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน จงตื่นเต้นกับวินัยเล็กๆ น้อยๆ เหล่านั้น เพราะมันจะนำคุณไปสู่วินัยที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ คุณไม่สามารถรับมือกับความท้าทายใหญ่ ๆ ในชีวิตได้เลย ถ้าคุณไม่เคยฝึกรับมือกับเรื่องเล็กๆ มาก่อน ลอง list รายการสิ่งที่คุณทำได้ทั้งหมด แล้วเริ่มลงมือทำสิ่งเหล่านั้น สร้างวินัยกับเรื่องเล็กๆ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อแห่งวินัยให้แข็งแกร่ง และเพื่อฝึกฝนตัวเอง เมื่อชีวิตโยนความท้าทายครั้งใหญ่มาให้ คุณก็จะพร้อม คุณจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงพอที่จะรับมือกับมันได้ แต่ถ้าคุณเพิกเฉยต่อเรื่องเล็กๆ คุณก็จะไม่มีวันดูแลเรื่องใหญ่ได้เลย และบันไดขั้นสุดท้ายขั้นที่ สาม คือความระมัดระวัง caution นี่เป็นเหมือนคำเตือนเล็กๆ ที่เราทุกคนต้องการตลอดชีวิต นั่นคือ อย่าพยายามเอาชนะระบบ แต่จงค้นหาว่าระบบมันทำงานอย่างไร แล้วทำงานไปกับมัน อย่าพยายามหาทางลัด ตัดมุม หรือมองหาคำตอบราคาถูก เพราะสุดท้ายคุณก็จะลงเอยด้วยชีวิตราคาถูกเช่นกัน จงทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ามันอาจจะดูเหมือนใช้เวลามากกว่าก็ตาม อย่าประนีประนอมกับสิ่งที่ถูกต้อง ค้นหาวิธีที่ดีที่สุดแล้วทำมันด้วยวิธีนั้น สุดท้ายนี้หากจะมีคำแนะนำส่วนตัวสักคำหนึ่ง ที่อยากจะมอบให้คุณในค่ำคืนนี้ นั่นก็คือ ปีนี้ขอให้คุณลองล้วงลึกลงไปข้างในตัวเอง และดึงเอาของขวัญอันแสนวิเศษของมนุษย์ที่คุณมีอยู่ออกมาใช้ มันอยู่ที่นั่นแล้ว รอคอยที่จะถูกนำมาใช้ประโยชน์ และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะเปลี่ยนในชีวิตของคุณเอง ผมขอท้าทายให้คุณทำเช่นนั้น เพราะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมอีกต่อไปหลังจากคืนนี้ เว้นเสียแต่ว่านั่นเป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้คือ เริ่มต้นพรุ่งนี้ คุณจะทำอะไรที่จะสร้างความแตกต่างในชีวิตของคุณ ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยที่แตกต่างออกไป เดาสิครับว่าจะเป็นอย่างไร ชีวิตของคุณในอีก ห้า ปีข้างหน้า ก็จะเหมือนกับ ห้า ปีที่ผ่านมา เว้นเสียแต่ว่า คุณซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงมันทั้งหมดในวันพรุ่งนี้เองครับ